สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็ยังอยู่ที่โกดังพี่ยาอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อจากครั้งที่แล้วเลย ว่าร้านค้าที่มาออกร้านที่เนี่ยมีอะไรบ้าง ร้านนี้ก็จะเป็นร้านลูกชิ้นเป็นเอก
มีเหรียญห้าเหรียญสิบแลกสักร้อยหนึ่งไหมอ่ะ
นะครับ ไม้ละห้าบาท
วันนี้ไม่ติดมาเลยพี่จ๋า
ไม่ติดมาเลย
จ้าวันนี้ไม่ได้ติดมาเลยแกไม่อยู่
เป็นลูกชิ้นย่างนะครับ
แกมันไม่อยู่เลยไม่มีติดมา
ไม้ละห้าบาท น้ำจิ้มรสเด็ด
ยังไม่ลงเลยครับ
เป็นลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นหมูส่วนร้านนี้ก็จะเป็นเค้กหน้านิ่มสุดติ่ง ร้านนี้ก็ขายดีมาก ชิ้นละสิบบาท ชุดละสิบบาท มีคนยืนเข้าแถว
นู่นนะโกดังอยู่นู่นตรงขึ้นไปนู่นตรงขึ้นไป
ขายดีมากครับ ขายดีมากส่วนร้านต่อมาก็จะเป็นพวกขนมไทย ขนมเปียกปูน ขนมชั้น ชิ้นใหญ่ๆเลยครับ ชิ้นละสิบห้าบาท <laughs> ชิ้นเบลเลอร์เทอร์เลย <laughs> ชิ้นอย่างใหญ่ๆเลย กล่องละสิบห้าบาท อันนี้เป็นพุทราจีนหวานกรอบ แพ็คละหกสิบ มีเป็นองุ่นแดงไร้เมล็ดแพ็คละหกสิบบาท ส่วนเป็นอินทผลัมนี่ก็กล่องละแปดสิบ
มันมีอะไรเพิ่ม แล้วกันค่ะ
นี่ก็เป็นเบเกอรี่ ชื่อจอเบเกอรี่
ตาเกยเหรอ
นี่ก็ขายดี มีขายครับ ขายกันไม่มีไม่มีเวลากินข้าวครับ ขายกันไม่มีเวลากินข้าว อันนี้ก็จะเป็น เอ่อเขาเรียกลูกชุบเนาะโหลูกชุบนี่ลูกเบลเลอร์เลยครับ ลูกใหญ่ๆเลย ขายยังไงครับลูกชุบเนี่ยครับ
ลูกละห้าบาทครับ
โอ้โหลูกละห้าบาท ลูกใหญ่มาก <laughs> ที่มันเป็นไส้ถั่วเหลืองใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
โอ้โห จริงเลย เนี่ยพวกเราดูเลยครับ ดูดูลูกค้า ลูกละห้าบาท ลูกชุบ มีมีถาดไว้ให้ใส่ด้วยนะ เลือกเลือกแล้วก็หยิบใส่ถาด
ลูกละห้าบาท
ลูกลูกเท่าไหร่เนี่ย ลูกห้าบาท
ลูกละห้าบาทครับ ลูกละห้าบาท ถาดหนึ่งมันได้กี่ลูกอะครับแม่ค้า สิบห้าลูก สิบห้าลูกต่อหนึ่งถาด
สิบสองลูก
ดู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 
นี่ฐานนี้ ฐานสีมันกับสีดำมันคนละอย่าง ฐานสีเหลืองมันสิบห้าฐานสีดำสิบสอง
เห็นเขาขายแล้วก็มีความสุข อันนี้จะเป็นหอยนางรม ยำ ยำหอยนางรม
ร้อยเดียวจ้า
ร้อยเดียวจ้าร้อยเดียว ร้อยเดียวก็อร่อยได้
ได้ร้อยเดียวก็อร่อยได้
ดูเต็มกระมังเลยเห็นไหม ที่เห็นนั่นแหละละร้อยหนึ่งอ่ะ โอ้โหดูสินะ โอ้โห ท่าทางจะแซ่บด้วยน้ำจิ้มก็รส นะร้อยเดียว เนี่ยทั้งกล่องนะฮะร้อยเดียว กล่องเบ้ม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  โรยด้วยอันนี้เขาเรียกอะไรนะหอมใช่ไหม
เจียวหอมเจียว
หอมเจียวโอ้โหเห็นไหมล่ะ ร้อยบาท ร้อยบาทนี่กินได้ทั้งบ้านเลย
ค่ะกินได้ทั้งบ้านกินได้ทั้งบ้านเลยค่ะ
กินได้ทั้งบ้านเลย ไม่รู้แม่ค้ามีเวลากินข้าวเปล่าไม่รู้เนี่ย มีเวลาเข้าห้องน้ำห้องท่าเปล่าไม่รู้
มีแล้วค่ะ
เก่งมาก
ไปหยิบช้อนเลยค่ะ
เห็นไหม
ช้อนใส่เลยค่ะอ่ะพี่หยิบช้อน
เราไปดูร้านต่อไป ร้านต่อไปก็จะเป็น เป็นข้าวไข่เจียว ข้าวไข่เจียวกล่องเท่าไหร่ครับ ข้าวไข่เจียวกล่องเท่าไหร่
ยี่สิบ
กล่องละยี่สิบบาท ข้าวไข่เจียวมีผัดมาม่า ร้อนๆเลยครับ
ยี่สิบบาทเลยค่ะ
ยี่สิบบาททุกกล่องเลยดูสิเนี่ย
เอาอุปกรณ์เติมหน่อย เติมให้เต็มเลย
โทษครับ อันนี้เป็นปลา
อันนู้นตัวใหญ่
ปลาทอดปลาสลิดปลาช่อน อันนี้ขายโลละสองร้อย
เอามาเลยแบก
โอ้โหลูกค้าแน่นร้านไปหมดเลย กะหรี่พับเนยสดชิ้นละสิบบาท นี่ก็จะหมดไปแล้ว
ยี่สิบบาทแถวลำไยสามารถเลือกซื้อตรงนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามีบริการเอาถุงมาใส่ตรงนี้เลยลูกค้าที่ซื้อลำไยสามารถซื้อเบเกอรี่ได้เลยนะคะ
นี่ ไปดูร้านนี้ ร้านขึ้นชื่อของเขาเลยทุกคนมาต้องกิน ไม่กินนี่ถือว่ายังมาไม่ถึง นั่นก็คือ น้ำลำไยนะครับ แก้วละยี่สิบบาท คนตักตักจนเหงื่อแตก <laughs> นี่แก้วละยี่สิบบาท ดูลำไยดิ ให้เป็น ให้เป็นล้นครับนี่นี่ ดูคนรอดูคนรอ โอ้โหเป็นไงล่ะครับ อันนี้เค้กใจดีกล่องละยี่สิบ ดูร้านเค้ก ส่วนอันนี้เป็นหมูกรอบ โอ้โหหมูกรอบทำกันให้เห็นๆเลยเนาะ ทำกันใหม่ๆเลย ดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหเห็นไหมล่ะบอกว่าคนหั่นคนทอดไม่มีเวลากินข้าวเลยเนาะ
ยังไม่ได้ทานเลยครับข้าวเช้า
น้ำยังไม่ได้ทานเลยเห็นไหมล่ะ
ครับ
ขายยังไงครับเนี่ยหมูทอดเนี่ยหมูกรอบ
ถ้าเป็นหมูกรอบถ้าเป็นขีดขีดเดียวห้าสิบเก้าบาทครับแต่ถ้าครึ่งกิโลขึ้นไปเหลือขีดละห้าสิบห้าบาท
ขีดละห้าสิบห้าบาท
ถ้าซื้อหนึ่งกิโลรับส่วนลดครับคูปองมีลูกปิงปองห้าบาทสิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาทเป็นส่วนลดครับ
เห็นไหมล่ะมีลูกปิงปองด้วย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาดีกว่า
ขอบคุณมากๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
<laughs>
subscribe กดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับ
อันแน่เห็นไหมล่ะ
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ
โอ้โหเห็นไหมล่ะเรียกว่าเรียกว่าดูจนรู้เลยเนี่ย พูดพูดเก่งกับไอ้คนไทย <laughs> เอา
อันนี้ครึ่งกิโลนะ
<laughs>
แถมแถมทุกเคสครับ
เห็นไหมล่ะ ผมเอาครึ่งกิโลเท่าไหร่นะ
ครึ่งกิโลอันนี้สองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทครับ
เอาเลยเอาเลยเอาครึ่งกิโล อ๋อเดี๋ยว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 ผมจ่ายเงินแล้วผมค่อยมา ผมผมสั่งไว้ก่อนเดี๋ยวผมค่อยมานะครึ่งกิโลนะ
ครับ บอกบอกบอกน้องฝั่งนี้เลยครับ
โอเค
สองขีด
โอเค ขอโทษครับ
แม่ พี่จ๋าชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อวิโรจน์ครับ
พี่รอดนะคะ
อ่าครึ่งกิโลนะ
ครึ่งกิโลค่ะ
จ้ะ
สับไหมคะ
หั่นหั่นหั่น
สับเนาะหรือหั่น
สับสับ เขาเรียกเขาเรียกอะไรหั่นป่ะ
หั่นแว่นไหมคะ หั่นริ้ว
หั่นอ่าแบบนั้นแบบนั้น
อ่ะสับ
เออเขาเรียกสับเป็นชิ้นๆนะเอาไปขิงกินได้เลยนะ
จ้ะ จ้ะเบอร์โทรค่ะ
ศูนย์แปดเก้า
จ้า
สองสามห้า
สองสามห้า
หนึ่งสองเก้าเจ็ด
หนึ่งสองเก้าเจ็ด
จ้ะ ขีดละห้าสิบเก้าครึ่งกิโล
ได้ค่ะ
ขีดละห้าสิบห้าครึ่งกิโลก็สองร้อยเจ็ดสิบห้าเอาครึ่งกิโลเดี๋ยวมารับนะ
ค่ะรอสักครู่นะคะ
จ้ะ อันนี้เป็นเกี๊ยวหมูเด้ง เกี๊ยวหมูเด้ง มีเบคอน มีเข็มทอง ปูอัดหมูเด้งมีกุ้งหมูล้วน ตัวละสิบบาทเลยตัวละสิบบาทเลย นึ่งกันใหม่ๆ พริกไส้สิบบาท แล้วต่อมาก็จะเป็น กุ้งเผาร้อยเดียว กุ้งนึ่งห้าสิบบาท
สักพักเลยค่ะคุณลุงไปร้อยนึงนะคะ
ถาดละหนึ่งร้อยบาท กุ้งแม่น้ำ กุ้งขายดีมากนึ่งไม่ทันย่างไม่ทันสุด อันนี้จะเป็น ลอดช่องเฟส ไซส์ M สามสิบ ไซส์ L สามสิบห้าบาท เป็นลอดช่อง ดูกะทิแบบสดๆเลยครับ เขาจะมีเครื่อง ติดฝาแก้วด้วย นี่ ใส่ปุ๊บกดปุ๊บ นี่
ผมมีหนึ่งแก้วนะครับ แล้วก็สองแก้วนะ
นะ โยกโยกกันมือมือบวมเลยครับ อันนี้ขายอะไรทอดมันกุ้งโดนัท ชิ้นละสิบบาทครับ เนื้อกุ้งแน่นๆ นี่ทอดมันกุ้ง ทอดกันเห็นเห็นเลย ขายดีมากดูคิวครับดูคิว คิวทอดมันกุ้ง อันนี้จะเป็นกาแฟอาบัง กาแฟสูตรรองแชมป์โลกอันดับหนึ่งปีหกสาม นี่กาแฟอาบัง
เอ็กหวานน้อยแล้วก็มอคค่าหวานปกติค่ะ
นี่
เท่าไหร่อะคะ
กาแฟอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกรดพรีเมียมจากดอยแม่สลองเชียงราย
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
เออ
กาแฟค่ะ ลองลองแชมป์โลกอันดับหนึ่งต้องมาลองนะคะพี่ญาคนลุมค่ะ
นี่เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะดูดูลูกค้าลูกค้าเชียร์เลยเชียร์ออกหน้าออกตาเลย
คิวคิวยาวก็ต้องรอค่ะ
ขอบคุณมากครับแสดงว่าอร่อยจริง บอกว่าอิจฉาอิจฉาบังนะ มีแบบว่าลูกค้าช่วยเชียร์
ต้องช่วยกันสนับสนุน
เยี่ยมมาก สวัสดีครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวทุเรียน สี่สิบบาท เป็นข้าวเหนียว ครึ่งกิโลแปดสิบกิโลละร้อยหกสิบ ข้าวเหนียวมะม่วง อ่า
ลองชิมได้นะครับ พี่จะรับเป็นกล่องเล็กกล่องใหญ่ได้นะครับ
อันนี้เป็น หมูย่าง อบโอ่งราชบุรี หมูมาเป็นตัวตัวเลย
สองร้อยเลยพี่โลสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ
โลละสามร้อยห้าสิบ
ครับกล่องเล็กหนึ่งร้อยกล่องใหญ่สองร้อยบาท
อ๋อเป็นหมูย่างอบโอ่งนะครับ
ครับ หมูย่างอบโอ่ง
จากราชบุรี
อบแบบโบราณ
อบแบบโบราณเลย
โอ่งใหญ่ครับพี่โอ่งใหญ่ครับผม
องค์ใหญ่ๆเลยนะอ่า
ลองดูได้พี่ชิมก่อนได้นะพี่พี่ลองชิมเลยครับ
ครับ ดูดูรู้แล้วว่าอร่อยฮะ
อร่อยน้ำจิ้มอร่อยมากซีฟู้ด
ใช่ เคยเคยเคยซื้อไปกินแล้วอร่อยอร่อยอร่อย
อ๋อขอบคุณมากครับ
เรียกเรียกให้ลูกให้ลูก ลูกเขาเรียกว่าแฟนอ่าให้ลูกเพจให้แฟนแฟนคลับมาซื้อเนาะ
<laughs> ให้ลูกเพจดู เพจอ่าจะได้กลับมาซื้อใหม่ๆขอบคุณครับผม
จ้าครับสวัสดีครับ
ลองชิมได้นะพี่
มีขนมหวาน ยี่สิบบาท หมูปิ้งโบราณ โบ๊ะบะไม้ละสิบบาท โอ้โหน่ากินมากเลยข้าวเหนียวห้าบาท มีทุเรียนก็มีนะครับ โอ้ ดูคนนะดูคน ดูคน ทุเรียนโลละร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท กล่องละสองร้อยสี่สิบถึงสองร้อยแปดสิบ
ไม่ต้องกำไรเยอะ ขายไม่ได้กำไรเยอะ
เหลือร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อกล่อง
เอาปริมาณ
โปรโมชั่น ข้าวเหนียวทุเรียน ชุดละยี่สิบบาท โอ้ชุดละยี่สิบบาทข้าวเหนียวทุเรียน อันนี้เป็นผลไม้ดอง
ทางไหนครับทางไหน
อันนี้เป็นเบเกอรี่
ขนมยี่สิบบาทด้านนี้เลยนะครับ ทุกอย่างยี่สิบกันเลยจ้ะ
อันนี้ก็ยี่สิบเหรอ
ได้จ้ะ
โอ้โห
ได้พี่ทุกอย่างยี่สิบครับหน้าธัญพืชครับ
กล่องเบลเลอร์เลย กล่องเบลเลอร์เลยครับหน้าธัญพืชยี่สิบบาท
ยี่สิบจ้ะ
กล่องเท่าหน้าเลย
ยี่สิบสามหน้าพี่ มีฝอยทองฝอยทองฝอยทองครีมแล้วก็ฝอยทองใบเตยจ้า
ยี่สิบบาท ซื้อสิบแถมหนึ่งอีกต่างหาก
ใช่ครับยี่สิบแถมหนึ่งกันเลยจ้ะ
โอ้โห โอ้โห
ดูก่อนได้เลยครับ
ค่ะตรงนี้นะคะขายขนมเค้กขนมปังขนมแยมโรนะคะแล้วก็เป็นคุกกี้ เป็นขนมปังไส้สับปะรดมีหม้อแกงด้วยนะคะหม้อแกงแล้วก็มีฝอยทองนะคะ แล้วก็ปุยฝ้ายก็มี ปลาตะเพียนขนมพายเราก็มีนะคะขายกล่องละยี่สิบบาทชิ้นละยี่สิบบาทค่ะ
โอ้โห แม่เจ้า
ขายยี่สิบบาทแค่นั้นยังไม่พอนะ ซื้อสิบแถมอีกหนึ่งอ่ะ
ขายอีกหนึ่งโอ้โห
ตกเหลือเท่าไหร่สิบแปดบาทสิบแปดสตางค์
แสดงว่าคนขายเนี่ยรวยมากเลย
คนขายเนี่ย
มีฐานะมากเลยนะเนี่ย
ต้องการต้องการขาย จำนวนต้องการจำนวนมากกว่านะพอมีโปรโมชั่นนะคะลูกค้าก็ซื้อถึงสิบค่ะจากที่จะซื้อห้าหรือหกนะคะเพิ่มอีกนิดเดียว
โอ้โห โอ้โห เห็นไหมล่ะ
ก็ได้ของแถมแล้วค่ะเรียนเชิญนะคะเรียนเชิญค่ะ
พูดพูดถึงถ้าซื้อไปขายเนี่ยเขาไปขายกันได้เท่าไหร่เนี่ย
ไปขายได้ยี่สิบห้าสามสิบค่ะ
โอ้โหเห็นไหมล่ะ
ยี่สิบห้าได้นะคะสามสิบบาทได้
กล่องละยี่สิบบาทเป็นปลาสวยๆเห็นไหม
ใช่เป็นปลาตะเพียนนะคะ
โอ้โห เนี่ยหม้อแกงเนี่ย หม้อแกงเนี่ยก็ยี่สิบบาท
หม้อแกงก็ยี่สิบบาทค่ะ
โอ้โห
นี่ขนมปัง
เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบค่ะ
อาจารย์ <laughs> เธอคือมัน
สามพันสิบ
คือมันไม่มีไส้ใช่ไหม
มันไม่มีไส้แต่มันนุ่มนะ
เหรอ
มันนุ่มมันอร่อยเอาพี่ยูทูบเบอร์ลองชิมดูสิ
โอ้โห
เออเราไม่ต้องมีไส้เรากินเลยเอา อ่ะ
<laughs> เอาเอามาครึ่งอันก็พอ
เอาดึงเอาเลยอ่ะ
โอเค
อ่ะ มันนุ่มมากนะนุ่มมากอ่ะ อ่ะลูกค้าเรียนเชิญค่ะ นุ่มนะ เออ
อยากจะบอกว่าขนมปังเขานุ่มเหมือนตูดเด็กเลย
นุ่มมากเออนุ่มนุ่มนุ่ม
<laughs> นุ่มเหมือนตูดเด็กเลย
นุ่ม
อร่อยอร่อย
เนี่ยมาเลยขายยี่สิบบาทหม้อแกงก็อร่อย
ผมเอา ผมเอานี่
อ่ะ อ่ะ
อร่อยมาก
ลูกค้าซื้อหม้อแกงแล้วเอาช้อนให้ลูกค้าด้วยนะ
ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ
อันนั้นคือขนมปังแล้วก็มีไส้สับปะรดด้วย
เหรอ
ตัวนั้นขายดีค่ะ
นี่เราทำเองหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
อ่าสั่งโรงงานผลิตค่ะ
ตายแล้วเอา
สั่งผลิตกันหัวหมุนหัวฟูติ้วติ้วกันเลยทีเดียว
เก่งมาก
ซื้อสิบนะคะซื้อสิบแถมหนึ่งนะคะ
อือหือ
ใช่แล้วมีหลากหลายให้เลือกเลยนะคะ ทุกอย่างยี่สิบบนโต๊ะเนี่ยยี่สิบบาททุกอย่างเลยค่ะเรียนเชิญนะคะ
โอ้โห
ซื้อสิบแถมหนึ่ง
ถ้าไม่รวยจริงไม่กล้าขาย
โอเคขอบคุณครับ
<laughs> ส่วนใหญ่แม่ค้าจะมีฐานะอยู่แล้วที่เนี่ย แล้วแกล้งมาขายเล่นๆนะ
ใช่ มาทำมาทำวิจัย มาทำวิทยานิพนธ์เนาะนะทำยังไงถึงจะขายดีแบบนี้เออกำลังทำทำ
คุยคุยเก่งด้วยคุยเป็นต่อยหอยเลย
เป็นใจหอยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อันนี้ปลาทูนึ่งเจ๊ปัทมา นี่ก็ตัวใหญ่เลย
เจมดนะเจมดทำเอ่อเขาเรียกอะไร
ใหญ่ที่สุดถูกที่สุดใช่ไหม
อะไรนะ ธุรกิจใหม่ของเจมด
แม่ค้าใช่ไหม
ยูทูบเบอร์นะไม่ได้มากี่วัน พอไม่ได้มาเจมดก็มีอาชีพใหม่อีกแล้วคือนโยบายพี่ยาบอกว่าเจมดอย่าให้ชันอย่าให้โต๊ะว่างเพราะว่า
ตัวใหญ่ๆครับ
พี่ยาให้พื้นที่เจมดตรงนี้นะคะ
ตัวใหญ่สามสิบห้าบาทถูกมาก
แล้วก็ด้านนู้นด้วยทีนี้เราก็มีการคิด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 
เรียนเชิญเรียนเชิญ อันนี้เป็นข้าวผัดปูสี่สิบบาท
ก็คือ
ข้าวหมกไก่กล่องละสามสิบห้าบาท
นี่ค่ะรูปแบบนี้นะคะ
หมูข้าวผัดปูสี่สิบบาท
ถือว่าสะอาดนะ เพราะว่าเราขายกันไม่แพงค่ะขายยี่สิบบาท
สี่สิบบาทก็กินข้าวผัดปูได้
ขายยี่สิบบาทค่ะใครๆก็เข้าถึงได้นะ
สี่สิบบาท
ในราคายี่สิบบาท แล้วก็วันนี้วันอาทิตย์นะคะจูจัดโปรให้ด้วย ซื้อสิบแถมหนึ่งเลือกได้เลยค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นชิ้น
ไก่ย่างแป๊บหนึ่ง
ไม่ใหญ่ไข่มากๆอันนี้ค่ะ
ทอดมันปลากายหม้อ ชุดละห้าสิบบาท นี่ก็ทอดกันไม่ทันเหมือนกัน นี่ ทอดกันไม่ทันเลย นี่ทอดกันใหม่ๆ ชุดละห้าสิบบาท ดูปลาเขาใสๆเลยนะ อันนี้จะเป็นเกี๊ยวกรอบหมูเด้งชิ้นละสองบาท เป็นแตงโม ยี่สิบบาท เป็นปลาทู ปลาทูใหญ่ <laughs> ขายไข่ก็มี อันนี้คือเป็นร้านค้า ที่อยู่ใน ตลาดของพี่ญาคนลุมนะครับ แต่ละร้านก็ ขายดีกันทุกร้านเลยครับ แม่ค้าไม่ได้พักไม่ได้กินข้าวไม่ได้เข้าห้องน้ำกันเลยครับ น้ำอ้อยขวด